ค่ะ มารีวิวการเรียนการสอนค่ะ น้องเดินทางมาจากกระบี่ เพื่อมาศึกษาวิชาทำสวยด้วยมือของนิต นิตยินดีค่ะที่จะชี้นำชี้แนะ น้องมีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่ยากค่ะ
ก่อนที่จะเรียนคุณต้องมาเป็นลูกค้านิดก่อน มาเปรียบเทียบก่อนทำหลังทำ มาเข้าใจการยกกล้ามเนื้อนะคะ มาเข้าใจการอบสมุนไพร ต้มสมุนไพรได้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็หนังศีรษะเส้นผมประมาณไหนค่ะนะคะ พออบสมุนไพรเรียบร้อยก็
อันนี้เราความงามไงลูก
คุณต้องเข้าใจการ burn ไขมันแล้วก็ไล่เลือดไล่ลมก่อนค่ะ
ของคุณพี่เขาเดี๋ยวเขาเพอแดปงานของเขาเองแหละ
นะคะเท่ากับคุณมาเป็นลูกค้า
อันนี้ตบแก้มได้
จังหวะการตบนะคะ
ช่อดอกไม้
แล้วก็จังหวะการนวด
ร่องน้ำหมากค่ะ
คุณต้องเข้าใจก่อนด้วยตัวของคุณเอง
ร่องแก้ม อันนี้อยู่ใต้ตาค่ะเห็นไหมสังเกตความจกจิกไหมคะ
ถ้าคุณไม่เข้าใจหลักการการทำงานของนิด คุณก็มาเรียนกับนิดไม่ได้ค่ะนะคะ อยู่ๆจะมาเรียนมันไม่ได้เข้าใจง่ายๆอย่างที่คุณคิดนะคะ
เลยช่อดอกไม้มานิดนึง
การกว่าจะปั้นไขมันให้มันเข้ารูปนะคะส่วนไหนย้อย ส่วนไหนคล้อย ส่วนไหนที่เราควรจะตบเข้า คุณต้องเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดค่ะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยทั้งหมดค่ะนะคะ แล้วก็เราก็จะถึงจะเริ่มเรียนกันค่ะ การลงกาแฟต้องประมาณไหนน้ำต้องประมาณไหน แล้วก็กาแฟต้องเข้มข้นขนาดไหนนะคะ
สมมติที่มีสิวพลิกขยี้ ไขมันเซลลูไลท์
สครับ ละเอียดเนียนนุ่มขนาดไหนค่ะนะส่วนไหนที่ควรจะปั่นส่วนไหนควรที่จะ ขยี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยตัวคุณเอง
พอแล้ว
เวลาคุณเป็นลูกค้า คุณก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับการทำงานที่นิดกับลูกทำให้คุณนะคะนะ ค่ะการปั่นแก้มที่ตกถ้าคนเจ้าเนื้อจะปั่นท่าไหน ไม่จำเป็นต้อง pattern มือนิดค่ะ แต่คุณต้องอ่านลูกค้า
พยายามทำให้บางนี้
ว่าปัญหามีมากน้อยแค่ไหน เราควรจะแก้ปัญหาจุดไหนของใบหน้าจุดไหนของลำตัวนะคะ ส่วนไหนบ้างที่ใบหน้าของคุณลูกค้ามีปัญหานะคะ แล้วก็ก่อนที่คุณจะล็อก คุณต้องเข้าใจก่อนล็อกให้ดีเลยนะคะ ว่าก่อนที่จะล็อกหน้าลูกค้าต้องได้ประมาณไหนนะคะ โดยที่การคุณเป็นลูกค้านะคะ คุณจะรู้ถึงว่าถ้าเราจะทำให้ไอ้คนที่มานอนให้เราทำน่ะ เราควรเริ่มต้นจากอะไรและปัญหามันคืออะไรค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะ เข้าไปนวดเข้าไปตบโดยที่ยังไม่รู้ปัญหาของคุณลูกค้าแต่ละคนนะคะ การมาร์กแตงกวาก็เหมือนกันนิดอาจจะทำไปด้วยแล้วก็จะสอนคุณไปในตัวด้วยค่ะนะคะ ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามารับบริการจากนิดนะคะ นิดจะอธิบายว่าอันนี้จะช่วยอะไร อันนี้ควรจะทำยังไงนะคะการตบหน้าใส วิธีนี้ควรจะใช้ตรงไหนนะคะ แต่ว่าแต่ละหน้าแต่ละเคสจะไม่เหมือนกัน
เรียนเพื่อนมาได้ไอ้ว่าโรคจิตว่าเพื่อน
คุณลองเปรียบเทียบนะน้องดูนะคะว่าก่อนทำหลังทำแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ไม่ติดอ่ะกูไม่ติดคนนี้แหละเพราะกูชอบแบบเนี้ย จริงปะอันนี้ไม่ต้องไป
ขอบคุณค่ะที่เปิดใจรับศาสตร์ทำสวยด้วยมือ นิดทำได้นิดก็คิดว่าคุณคงทำได้ค่ะ